ตาเจพาเล่น
สวัสดีครับพบกับพี่เจพี่หยงนะครับ ก็วันนี้เราจะไปเล่นอะไรกันพี่หยง
วันนี้ไปดูปลาโฟมไม่ปักค่ะ
เดี๋ยวไปเล่นปาโฟมไม่ปักก็วันนี้พี่เจไปถามมาละ เขาขายลูกละ40 บาทโอ้ดอกละ40นะจะได้ตัวใหญ่นะครับนะแต่ถ้าเกิดว่าเอา3ลูก3ดอก100 บาทแต่ว่าคุยกับพ่อค้าละวันนี้พ่อค้าเขาบอกว่าเดี๋ยวแถมให้อีกดอกหนึ่ง4 ดอก100นะครับนะเดี๋ยวเราไปดูกันเดี๋ยวให้พี่หยงปาก่อน2ดอกแล้วเดี๋ยวพี่เจปาอีก2ดอกนะครับแล้วเดี๋ยวไปลองดูว่าเราจะได้แจ็คพอตกันไหมอย่าลืมนะครับถ้าใครชอบเกมเกี่ยวกับพวกงานวัดนะครับตามพี่เจไปดูก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูร้านปาไม่ปักกันนะครับว่าเป็นยังไงจ้า ถึงแล้ว100 4 ดอกใช่ไหมครับ ร้านนี้นี่จริงๆมี1ดอก20นะครับ3ดอก50แต่ว่าถ้า1ดอกเนี่ยจะได้ตัวกลาง ตัวขนาดนี้นะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยอยากจะเอาตัวใหญ่ถ้าเอาตัวใหญ่เนี่ยจะเป็น1ดอก40 3ดอก100นะแต่พี่เจต่อได้4ดอก100ตัวใหญ่จะตัวใหญ่อย่างนี้เลย ปาโฟมไม่ปักก็คือปาไม่ให้ลูกดอกนะครับ ปักแต่ต้องชนนะต้องชนโฟมนะครับแล้วก็ตก ผู้หญิงจะปาในระยะ2.50 เมตร แต่ถ้าผู้ชายเนี่ยเกือบ3 เมตรนะครับอ่ะ ถ้าอยากได้ตัวใหญ่ต้องปาได้2ตัวเลยต้องปาได้2ดอกถึงจะได้ตัวใหญ่เลย ก็ค่อนข้างยากเหมือนกันนะ แล้วถ้าเกิดปาได้ดอกหนึ่งจะได้อะไรอ่ะ
ถ้าได้ดอกเดียว
อ๋อเอาข้างบน
อ๋อ ถ้าปาดอกละ40เนี่ย1ดอกจะได้ตัวด้านบน พี่หยงจะปาท่าไหนบอกกล้องก่อน อ่ะสะบัดเอาดอกแรกพี่หยงปา2ดอกนะครับ
ถ้าได้สองตัวเลยพี่ ก็ได้หนึ่งตัวใหญ่
พ่อค้าบอกว่าถ้าโยนโบลิ่งยาก
ก็เล่น20ตัวเล็กไง อันนี้60
ทำยังไงเขาก็ทำได้
เอาอันเดียว
<laughs> หนึ่งดอกหนึ่งดอก
40ได้ตัวใหญ่นะ 40
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
เฮ้ยปาไม่โดนไง
อ่า
ปานี่หนักปาให้โดนเป้า
<laughs> อ้าวดอกสอง
เอาดอกที่สองถ้าไม่ชอบมาคนไหนก็ได้คนไหนก็เลือกดูมา
ดู
อันนี้ไม่น่าได้ตัวเลยนะ
นี่ พ่อค้าดีดเอาเลย
20 บาทก็เลือกได้20 บาทก็เลือกได้ เลือกเดียวรับตัวใหญ่ 20 ได้ตัวเล็ก 50 บาทลูกเดียวดิ
<laughs> เกือบเกือบเกือบ
ไม่ได้อะอันนี้ให้พี่เจปา
อ่ะ พี่หยงสองดอกไม่ได้อ่ะเปลี่ยนพี่เจมั่ง เอายัง
อ่ะ
เอาแล้วนะ อันนี้ถ้าจะได้ตัวใหญ่นี่ต้องไม่พลาดเลยนะ
ค่ะอยากได้โดเรมอนน่ะ
ตัวนี้ต้องเอาสอง
เอาไงลูกเดี๋ยวพอพี่ดาวพี่ดาว
เอานะ
ปลาให้หล่นได้เลยครับตัวใหญ่ทุกตัวครับใหญ่ทุกตัวครับ ปลาหล่นได้รางวัลนะพี่เลือกได้เลยนะ20 บาทเลือกได้
อีกดอกหนึ่ง
ปลาให้หล่นได้เลยตัวใหญ่ครับผม เลือกครั้งเดียวรับไปเลยจัมโบ้ไปเลยครับลูกละตัว
ไม่ได้
เอาอีกได้ไหม
ไม่ต่ำไม่เล็กไม่อะไร
อ้าวได้แล้วอะไรนะ
โอเค พอแล้วพอแล้วพอแล้วเอาหนุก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  เอานะ
อ่ะ
ได้แล้ว
อีกดอกหนึ่ง
พี่ใหญ่นะครับ ดูก่อนดูก่อน ปลาไม่หล่นได้ตัวใหญ่เลยพี่
โอ้
ตัวสองถอย
ถอย
มา ถอยอีกประมาณ
เดี๋ยวกล้องเหรอ ถอยประมาณไหนนะ
ตัวสองถอยนะครับจากเชือก ก็ถอยอีกประมาณ20 เซน
โอเค
โอเคตัวสองนะ
อ่า <laughs> ถอดเสื้อไหม
20 บาทจะได้จากตัวเล็ก40 บาทได้เลยลูกเดียว
แกงอกหัก
สองตัวเลยเหรอ
อันนี้ได้ตัวใหญ่
บ้าไปแล้วบ้าไปแล้ว ไอ้โกงเนี่ยพี่โกงวะเนี่ย โอ้โหโกงไม่ค้าเนี่ยสองตัวเนี่ยโอ้โหนี่
ไม่โกง อ้าวหยงอีกสองอันหยงปลา
โดนนี้โดนแน่
เดี๋ยวอีก2ดอกให้พี่หยงปลานะครับ
ไม่ได้ลองฟรีเอาเราได้หน้าเลยนะ อะไรเนี่ยพี่แกะตัวใหม่พี่พอเนี่ยเอาแกะใหญ่ไหมแกะใหญ่พี่พอ
ไกลไปไหม
ได้
เรียบร้อย
ใช่พวกนี้จะได้สองตัว ถ้าเอาตัวนั้นจะได้สอง
เอาโดเรมอน
ลูกนี้เราพี่พอได้ไหมลองไป ได้
<laughs>
ใหญ่ที่พอพี่
เอ้ ได้แล้ว เย้ ได้มาแล้ว ตัวใหญ่มากใหญ่จริงๆนะเดี๋ยวเอาถ่ายให้ดูครับว่าใหญ่แค่ไหน โอ้โห ใหญ่เลยนะใหญ่แบบ หนักด้วยใหญ่ด้วย โอ้ ก็อันนี้ถ้าโยนโบลิ่งนะครับก็ปาได้มาแต่ว่างานนี้ปลาเยอะหน่อยนะครับเพราะว่าจะได้ตัวใหญ่นี้ต้องปา2ดอกแน่นะครับปา2ดอกถึงจะได้แล้วก็เขาคิดดอกละ40เนาะได้มาก็ถือว่าคุ้มเนาะเพราะตัวนี้ก็ลิขสิทธิ์ด้วยเนื้อดีด้วยนะครับก็ถ้าขึ้นห้างขายอยู่พี่เจว่าไม่ต่ำกว่าตัว500นะครับถ้าใครอยากได้ก็อย่าลืมนะครับเดี๋ยวพี่เจทิ้งลิงก์เอาไว้นะครับก็ไปดูนะว่าปลายังไงถึงจะปาได้นะครับโอเคก็ถ้าใครชอบอย่าลืมนะครับให้ช่วยกด
ไลค์
กด
แชร์
กด
ติดตาม
กด
กระดิ่งให้ด้วยนะคะ
ครับกดให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้พี่เจกับพี่หยงไปก่อนนะครับบ๊ายบายเย้